สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงเที่ยงยังน่าจะเที่ยงแล้วแหละ นะครับ วันนี้เราจะมาดูการอัปเดต นะครับ ห้องซ้อมดนตรี ของสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อกันชัยมาถึงแล้ว พ่อกันชัย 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 ไม่ได้ยิน นี่ห้องซ้อมดนตรีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูข้างในกัน นะครับว่าห้องซ้อมดนตรี จะเป็นอย่างไร ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับน่าจะเสร็จประมาณเดือนกุมภาพันธ์ มีพนักงานคนน้อยนะน่ารักมากเลยหนักไหม ไม่หนักค่ะ ปึ๊บวายจ้างมากี่บาทเนี่ย ไม่รู้ด้วย ได้วันเท่าไหร่สองบาท ค่ะสิ ค่ะ นี่บรรยากาศข้างในกว้างนะครับนี่ห้องเก็บเสียงสองห้องนะฮะดนตรี อันนี้เป็นห้องอะไรห้องครัวหรือห้องน้ำ อันนี้ห้องครัวห้องน้ำครับ ห้องน้ำ อ๋อนี่เพื่อความสะดวกสบายของนักอาจารย์นักดนตรี เวลามาซ้อมมีสองห้องเลยนะฮะ เพราะฤดูกาลหน้าเรามีสองวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยรำเพลินโชว์ อยู่ข้าวกินข้าวยัง
กินแล้ว
กินกับอะไรคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องรับแขกเนาะ ห้องรับแขกมาดูอีกห้องหนึ่ง นะครับ ว้าว อุ้ยตัวนี้ห้องกว้างเลยครับเนี่ย กว้างมากเลย นะครับ เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็เป็นห้องเก็บเสียงนะฮะเก็บเสียง เวลาซ้อมดนตรีจะได้ไม่มีเสียงรบกวนชื่ออะไรคะ
ไม่รู้
ชื่ออะไร ฮะตอบหน่อยชื่ออะไร หนูชื่ออะไรลูก ตอบนิดนึงตอบตอบหน่อย ชื่อเล่นชื่ออะไร
ก็พูด
ข้าวปุ้น ชื่อข้าวปุ้นข้าวปุ้นวันนี้มาช่วยใครทำงานช่วยตาหรือช่วยยายหรือช่วยพ่อแม่ มาใครหนูวันนี้นึงข้าวปุ้นมากับใคร
ไม่รู้ ไม่ทอด
อ๋อ เหนื่อยยังลูกเหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยแล้ว มีขนมกินไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่มีขนมกินเดี๋ยวกินขนมปะ เดี๋ยวขนมให้ อืม สวยงามมากนะครับนี่ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงดูข้างหลังหน่อย อืม
เอ๊ะน้ำ
ดูข้างหลังหน่อย นี่อันนี้เป็นหอพักนะครับหอพักใหม่เนาะสองชั้น ไม่รู้ว่ากี่ห้องเนาะ เออข้างหลัง ปึ๊บ นี่หอพักสองชั้น วิวบรรยากาศดีนะครับ ตอนเช้าๆ โอ้บรรยากาศรอบนอกดีมาก พ่อกันชัยมาถึงแล้ว ฮะ ไปครัวครัว ผมรู้ว่าพ่อกันชัยมาผมเลยรีบมาถ่ายแล้วเนี่ย ช้าง ช้างก็ลืมพี่ไหนบอกว่าพี่ว่าไง ตลอดเลยอะ ตลอดเลยช้าง
ผู้สาว
แล้วก็บอกว่ารักอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นพอมาถึงแล้วก็เงียบเลย
เขาว่าโอ้ยอย่าใส่ไฟอย่าใส่ไฟ
เมื่อวานนี้บอกพี่ว่าไง
ผู้หญิงนี่เดินตามตูดที่ถ่ายที่ขาวจูโป๊หล่อมาดเท่ไม่อาจเข้ม
นี่ฮะ น้องแต่ก่อนเนี่ยเป็นน้องรักนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นน้องเกือบรัก
เนี่ยก็จะไม่รักกับพ่อพูดอย่างเงี้ย
น้องเกือบรักครับ
ให้ให้เกียรติมันหน่อยมันกำลังเก็บขยะอยู่
เออ
จะบอกนะเก็บกวาดห้องเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
ขยะหลังขยะข้างหลังไม่รู้มาจากไหนอะ
โอ้ยตายขยะออกมาจากห้อง
ถ้าขยะคลอดจากห้องนี่ขนาดนี้ไม่รู้จะอยู่ตรง้ไหนแล้ว
โอ ย
เอาย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝั่งนั้นตั้งนานแล้วเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ เขาไล่ออกไปแล้ว
โอ้สวัสดีพ่อกันชัยสวัสดีเสียบี้ครับเป็นไงอากาศหนาวไหมเมื่อคืน
โอ้เย็นเย็นมากเลย
เย็นไม่หนาว
ไม่หนาวแต่เย็นเลยอ่ะ
เย็น เอาเงาะ เงาะ ไม่ทักทายพี่เลยอะ
มันเบื่อแล้ว เบื่อหน้าแล้วมันบอก
<laughs> เบื่อหน้าพี่เหรอเงาะ
เออ
ไม่
ลูกพี่เป็นไงบ้างเมื่อคืน
ใครแฟนเหรอ
ลูกพี่
ฮะ
ลูกพี่เงาะ
ใครรู้สึกเหรอ
<laughs> สบายดีป่ะลูกพี่เงาะได้ข่าวว่าป่วยไอ
สบายดีแล้ว
เราบอกเราบอกเราบอก
ฮะ มันบอกพี่ว่ายังไม่หายดีเลย สรุปมันโกหกพี่ใช่ป่ะ
อะไรนะ
อ๋อเปล่าไอ้ไอ้เต้ามันไอเมื่อวานเนี่ย เมาเบียร์ อุ๊ย สวยสวยอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องซ้อมหน่อยไปกินข้าวกันครับไป ไม่รู้เหมือนกัน
แบบตัวแล้วเป็น
ไอพี่แป๋วเรียกผมกินผมยังไม่ได้ไปกินเลย ช้างจะไปไหนต่อเนี่ย
ผมจะไป หา ไปทำธุระข้างนอก
แล้วจะกลับมาตอนไหน
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
โอเคเราจะรอ จะไปนั่ง
รอทำไมรอทำไมพี่จะไปไหน
อ้าวไหนว่าจะเลี้ยงอะไรพี่อะ
โอ้ยยังไม่ได้พูดเลยพี่เหรอจะเลี้ยงอะไรผมเนี่ยคนทำงานกับคนไม่ได้ทำงานเนี่ยฮะ
ได้ข่าวว่ารถแห่ออกทุกวัน
ไม่ทุกวันหรอกเนี่ยหยุดสองสามวันเลย
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้ ก็ห่างบ้างหนาบ้าง
เออมันแล้วแต่ตามช่วงเทศกาลเนาะ
ครับผมเป็น
นะมันไม่ใช่มีทุกวันเนาะงานมันไม่งานบุญไม่ได้มีทุกวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันไม่ใช่หมอลำ
แมนครับ
หมอลำก็ต้องตามหมอเอ้ยงานวัดต้องตามหมอลำ
ถูกครับ
<laughs>
งานหมอลำต้องตามวัดเออ
เออเออ
เดี๋ยวช่วงนี้ใกล้ใกล้ช่วงเข้าหน้างานแล้ว
เออเออเออ
หลังจากปีใหม่ก็น่าจะแบบหนาเลย
ยาวยาวละ
ยาวอยู่ครับผม
ยาวอยู่
ก็ยาวตั้งแต่ช่วงจากเอ่อ ช่วงเดือนพฤศจิก็ยาวอยู่นะ
อืมอืม
ธันวาก็ว่างห่างหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร
อ่า อืม
เพราะว่าเวลาจะไป เวลาจะไปงานจะไปงานวงใหญ่ด้วยอยากจะไป เล่นไปแจมด้วยบางทีก็แบบห่วงรถแห่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลยแบบ
ถามเขาไหมเขาอยากให้ไปไหม
ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้รู้เขาอยากให้ไปไม่ไปแต่คือหน้าที่ก็คือต้องไปอยากไป
เออ เขาอยากให้ไปไหม
ถ้าไม่ไม่อยากให้ไปอ่ะ
ตลกมันก็เข้าที่เข้าทางแล้วนะ
เอาเหรอ
เออ
ถึงว่าเออไม่ต้องไปงั้นนะ
เออ ตลกเขาเล่นดีดีพ่อแหลมพูดเลยว่ากระตุกชุดนี้เอยรอบเรื่องรอบนี้ดีดี
เอาละ
อืมถ้าช้างไปมันก็
ปล่อยเลยไหม
ก่อยเลย
โอเคครับผมขอบคุณครับไม่ไปแล้วครับผม
<laughs>
แล้วก็อย่างเงี้ย
พูดพูดเล่นพูดเล่น
แล้วก็แล้วก็เป็นซะอย่างเงี้ย
<laughs> เมื่อวานนี้อุตส่าห์โทรมาหาเอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมโทรกลับโทรกลับ
เมื่อวานนี้น้องมือคีย์บอร์ดแกเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ยังไม่ได้ออกง่ายด้วยพี่
ออกโรงพยาบาล
ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลง่ายด้วยเพราะว่าต้องส่งไปรักษาตัวที่บ้านบ้านเขาเอง
อืม
ที่บุรีรัมย์ เพราะว่าเราก็เลยต้องแบบ
เขาสันนิษฐานว่าเป็นอะไร
คือตอนเนี้ยคือ เขาบอกแค่ว่าคือทาง เลือดออกในทางเดินอาหารแล้วทีนี้แบบ ก็เลยแบบ รอดูอาการแล้วก็รอดูอ่า อย่างอื่นจะแทรกซ้อนไหมหรือว่าจะจะพบเจออย่างอื่นไหม
อืม อันนี้อาจารย์ดนตรีรถแห่คีย์บอร์ดนะครับเดี๋ยวเราดูอาการต่อไป
ครับผมที่ เพราะว่าพรุ่งไม่ได้ออกง่ายแล้วพรุ่งนี้ก็ได้อ่ามือคีย์บอร์ดที่เคยเล่นเสดิร์ดแบนด์มาแทน ก็เลยแบบรอรอครับผมรอ
รออะไรเราซ้อม
รอ
อืม
ดีครับ
แล้วกินแล้วถึงหมด
ก็เลยรอรอพี่รอรอรอดูอาการของน้องอยู่
อ่ะโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ